ดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้ปูเป้จะมาไหว้แม่นะคะ
สวัสดีค่ะเร็วถ่ายสวย
วันนี้ปูเป้เข้าบ้านโอ้ยหยอก
ถ่ายสวยหวาน เออ
มานะคะ เราจะให้ควานโนให้ปูเป้นั่งลงนะคะไหว้แม่เอาปูเป้นั่งลงเร็ว
นอนลง นอนลงนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลง
ดูจะนอนลงหรือเปล่ามารอลุ้นกันนะคะ
หัวลง หัวลงเอ
โอ้ยมาถึงทาง
อ อันนั้นทับพี่ไหม
<laughs> หามาหาคนพี่ละ
อันนั้นทับพี่ไหม อันเป็นไงครับ
มาหาคนแต่ไอ้หนู
มันก็ทางคนก็มานั่งทางคนเราก็ได้ดอก
เออ มามานั่ง
เอาคนไปนั่งทางนู้นก็ได้
มันมันอยู่แล้วก็จะมานั่งเถอะ
เอา แม่ไปนั่งคนไป
ถ้ามันอยู่ก็จะให้มันอยู่จะเล่นนานเล่นหลัง
นี่ เอา
ไหวแม่
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะเจ็บไปเร็ว
เออเอาให้กู ให้ดีๆให้ดีๆให้ดีๆ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะให้เดียว
เอาไหว้เลยไหว้เลย เอาส่งดอกไม้ให้แม่
เอาหัวสูงลูก หัวสูงปุ๊บหัวสูงอ่าจับดีๆเออพูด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 
มามา
สูงเออขอบคุณค่ะ
เออ
เอา
สภาพร่างกายแข็งแรงไหมหนู
เห็นบ่มีอีหนูสร้าง
เอา
<laughs>
ฮะ
อันนี้ก็มีขนมมาให้ด้วยนะคะ
ไงเล่า
กินน้ำด้วยน้องหนูกิน
ด้วยนะจ๊ะ
อาจ้าก่อนจ้าก่อน
ด้วย
จ้าก่อนเร็ว
เอาข้อหัวก่อนข้อหัวเด็กน้อยก่อนเร็วปูเป้ข้อหัวเด็กน้อยก่อน
ข้อหัวข้อหัวข้อหัว
โอ้ยมีเปาะจะไหน
ค่อยๆค่อย
เอาเคาะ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 หัวเคาะเคาะได้ดิ
อ่ะเคาะเคาะเคาะน้องก่อนเคาะเคาะ โอ้ยน้องก็ได้
เอาเคาะกันบนสูงเคาะเคาะจะได้ใหญ่กินขนมอยู่บนเท่าหัว
อันนี้ปูเป้เข้ามาบ้านนะคะ เข้ามาบ้านมาไหว้แม่นะคะ
เอาบนสูงเอาหัวมาเยี่ยมเคาะหัวเคาะ
คุณแม่ควานโนเสื้อฟ้านะคะนี่เป็นคุณป้าของควานโนนะคะพี่สาวของแม่นะคะ
เคาะเคาะหัวหน้าเออเคาะเคาะได้ดิเคาะ เคาะก่อนเคาะก่อนให้เรียนหนังสือเก่งๆด้วยเคาะแห้งเคาะแห้งเคาะเคาะเออเคาะละเคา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 ะดีๆเคาะ
เออเข้าหัวเด็กเข้าหัวเด็ก คอยังบ้านย่านน้องเจ็บแล้ววะ
เคาะดีๆเคาะ
อาจารย์น้อง
เคาะดีๆเคาะเคาะเคาะละเคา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 ะเด้อเคาะโอ้ย
โอ้ย
เอาเคาะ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 กันเคาะกัน้
โอ ยน้ำลายถึงหัวน้องไปเลย
บนวื้อเคาะเฮ้ยไม่ได้กินนะ
น้ำลายแล้วก็สร้างมัน
อันนั่งมา
น้ำลายก็สร้างมันแรกก็สร้างผม
นี่นี่นี่
ไอ้เยี่ยมมา
ออกตัว
ข้อผู้นี่นี่
เยี่ยม
อากินน้ำขนาดกันเลย
กินนมกินนมกิน
อังกินขนม
อ้าว
นม
อยากบ้า
กินลุย
ก่อนนะเอิญ
บอกงั้นจะกินของมันเองดอก
เดี๋ยวพี่ปูเป้จะกินเอง
ก่อนก่อนแล้ว
เอา
เอ็งก่อนก่อน
อยากป้อนนะ อยากป้อนก็ป้อนไป วุ่นวายหน่อยนะคะ ครอบครัวนี้ลูกหลายคนหลายแม่นะคะ
เยี่ยมจะเอาออกจากสร้างเนี้ยเว้ย ไอ้แยกสร้างกิน เอามาลากเขามา
ไปสร้างกินแดง
เออ
เออให้พี่ปูเป้กินเองเลย
โอ้ เอาเยี่ยมเอาน้ำเปรี้ยวบ้าง เอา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 
อืม
โอ้ย
ไปเอาโน้พุนะเยี่ยม
โอ้อร่อยอร่อยเลยค่ะแม่แม่วันนี้แม่ควานซื้อขนมเกี๊ยบกุ้งมาให้นะคะห่อใหญ่นะคะห่อใหญ่สิบสองห่อหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ซื้อร้านขายส่งนะคะ
ก็หัวมาหน่อยเร็ว มาหน่อยเคาะเคาะเอา เอา
เราต้องไปเอามาแกะอีกแน่นอน โน่บอกเรามาแกะอีก
เอามาแกะอีกเนี่ย
ตัวว่าแล้วมันไม่ต้องกินข้าวกันละ
ตัววะ
โอ้วันนี้จัดเต็มให้เลยนะคะวันแม่นะคะ
เตรียมเลย
ผลไม้แม่ควานว่าจะไปซื้อกล้วยนะคะ แต่ว่า กล้วยแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็หยุดเยอะนะคะ มันหยุดเฉยๆเดี๋ยวค่อยชี้
ของโปรดจ้า
วันนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะทำไว้ตั้งแต่สองปีสามปีแล้วนะคะ เก่าแล้วนะคะ
น้ำอยากกินเดี๋ยวเอ้า เดี๋ยว
กินขนมเป็นที่ปลุกลุกเลย
เอาจังหวะ
จัดเต็มเลยนะคะ จัดเต็มเลย กินอร่อยอร่อยเลย โอ้ เอามาดูใกล้ๆนะคะ
พี่ปูเป้ พี่ที่ไหนฝนตก
แล้ว
เอาอุ่มมันมาแล้วผมไม่ขี่เลย มา
อ่าเดี๋ยวจะอุ้มลูกชายกันค่ะอ๋อ
เนี่ยอุ้มตัวมาดู
ไปไปให้เอายี่อุ้ม
มา
ชอบมากนะคะ ลูกชายชอบช้างมาก
เออ
โอ้ย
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 โทษด่าให้จัง
เทียนแบบนี้นี่ยี่สิบโลเลยนะคะแม่แม่น้องออโต้ลูกชาย
เอามึงง่าออกละตู่
นั่งขับข้อมัน
ง่าออกเลย
ขับข้อปูปิเออ ขับข้อปูปิดีๆขับข้อขาขับข้อ ขานี่ไหม
ไปเรียนนะเล่นตี
เออ ก็ตกดอกจับ พอจับอยู่นี่
พอจับอยู่
เฮ้ยผมจะไหนจับอยู่
ไปเอาตัวมาขามาเดี๋ยวมันละไป
ไปไป
ก่อนหลัง
หน้าหน้าคุณหน้าคุณแล้วมันเกาะ
บ๊ายบายบาย
อ่ะบ๊ายบายก่อนออโต้บ๊ายบายก่อน
บายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอง ตกเรียนหยันเลย
นี่กำลังทำ ส้มหมูส้มวัวนะคะ ที่เหลือจากงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ดูดูดูเก็บเล็มกินแล้ว กินหมดไปสิบห่อนะคะ เก็บไว้สองห่อไว้ให้เด็กน้อย กินนะคะ เด็กสองคนคือกลัวนะคะ ไม่กล้าขึ้น ไว้เจอกันคลิปหน้าไรหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้อง
ค่ะเดี๋ยว
ปูเป้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว หวานเสียงดีๆบนสูงบนสูงบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บูบังคอกระคออย่างเดียว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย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 เอ
เออ
อบ๊ายบายจ้าด้วยเสียงด้วย